กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา10 โมงกว่าๆครับแอดวิไลกะมา ปล่อยน้ำครับอยู่บ้านสวนครับตอนนี้ มาปล่อยน้ำว่าจะ หว่านปุ๋ยเข่านะครับ เนื่องจากพายุนะครับ FC ก็เลยบ่ได้หว่านปุ๋ยจักเทียนะครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศแอดวิไลมาปล่อยน้ำนะครับมีป่าอยู่นะครับ FC เบิงแอดวิไลจะเอาให้เบิง บ่รู้ว่าเพิ่นจะลงบ่นะครับป่าก็มีมา อยู่นะครับเนี่ย นะครับมีป่าอยู่นะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะลงบ่ นะครับ นะครับป่า เป็นป่าเข็งน้อยนะครับเนี่ย มีอยู่นะครับมีซ่อนาแงงอยู่ หนาทออยู่นะครับบ่รู้ว่าจะลงบ่ หลายอยู่นะครับเนี่ย เป็นปลาเข็งน้อยนะครับปลาซิ่ว ปลากระดีปลากระเดิดนะครับบ้าน ทางอีสานเฮาเอิ้นปลากระเดิด <laughs> นะครับปลาเข็ง หลายอยู่นะครับบ่รู้ว่าจะลงบ่นะครับแมนเบิดล่ะครับลืมๆอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะลงบ่เพราะว่ากะ ยังบ่แม่นช่วงหน้าป่าลงนะครับ อาจจะปล่อยน้ำ เพื่อหว่านปุ๋ยนะครับ ม่านน้อยแล้วนะครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าใส่เหล็กในแล้วนะครับ เหล็กใน ผู้เฒ่าผ้าเอิ้นนะครับว่าใส่เหล็กใน สวยแล้วอยากม่านน้อยแล้วนะครับก็ได้จะใส่ปุ๋ย นะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิลเล่กับทายภาพบรรยากาศนะครับทองให้ทองหน้ามาเบิง ให้ FC เบิงป่า นะครับหลายอยู่นะครับบ่รู้ว่าจะลงบ่ นะครับมีตัวเลขแนวทางครับมาฝากคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ สำหรับคลิปนี้ จะเป็นตัวเลขแนวทางของสำนักไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ โอ้หลายอยู่ด้วยนะครับ FC บ่รู้ว่าจะลงบ่ นะครับมีแต่ป่า ทั้งนั้นเลยนะครับบ่รู้ว่าจะลงบ่ อย่างหน่อยๆก็ให้ได้จักมกก็ยังดีนะครับ FC หลายอยู่ นะครับ ครับจะได้กับเฮากลับมารอติดตามกันนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง อาจจะเป็นของสำนักใดเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ มื้อนี้กับบรรยากาศแดดอยู่นะครับมีแดดมีเมฆ บางๆนะครับโอ้บรรยากาศสวยงามมากนะครับ มากับน้องผู้ผา ตอนนี้น้องผู้ผากระถาอยู่เถียงหน้ารออยู่เถียงหน้า แอดวิไลมาถ่ายทำเบิ่งภาพ บรรยากาศป่าจะลงบ่ นะครับจะลงได้หมกบ่นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตน้ำกันนะครับ ครับมาติดตามกันนะครับ หลังจากเบื้องภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับมื้อนี้คือแอดวิไลบอกกับ FC นะครับ มาเล่นอยู่บ้านสวนมาปล่อยน้ำเพื่อจะว่านปุ๋ยเข่านะครับ มีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ ครับคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวเลขแนวทางครับของแม่เกสรนะครับหลักสิบล่างแม่นๆนะครับ แม่เกสร คุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ เขียนตัวเลขให้เบิ่งแป๊บเดียวใส่เวลาบอดนนะครับ แม่นิด ขออภัยครับ แม่นิดแปลว่าเอสวิไลก็ได้เอาไม่นะครับ แม่เกสรนะครับ หลายแม่หลายกันเลยลืมตัวนี้นะครับ เป็นแนวทางของแม่เกสรนะครับ แม่นิดปล่อยครบไปแล้ว นะครับแม่เกสร เกิดข้อผิดพลาดนะครับเป็นแม่เกสรนะครับ ครับแม่เกสรแนวทาง10ล่างแม่นๆนะครับ เมื่อประจำวันที่16กันยายน68เป็น10ล่างนะครับ หลัก10ล่าง3ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รอติดตามกัน อากาศร้อนนะครับมื้อนี้ ตอนนี้แอดวิไลอยู่บ้านสวนก็คือ มากับน้องผู้ผา ได้เปิดพัดลมเพื่อกันนะครับ <laughs> อยู่บ้านสวนก็ได้ นะครับได้เปิดพัดลม หลัก10ล่าง ครับงวดประจำวันที่16อันแนวทางของแม่เกสรนะครับแม่เกสรเบิ่งให้ดี ครับหลักสิบล่างงวดนี้นะครับ1ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับของแม่เกสรได้มาที่689ครับ6 8 9มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มา1ตัวแน่นอนนะครับ มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์เอาคุณพ่อคุณแม่มักตัวใด มัก6จัด6มัก8จัด8มัก9จัด9นะครับ นี่คือแนวทางของ10ล่างแม่นแม่นแม่เกสรนะครับ689นะครับเป็นหลัก10คุณพ่อคุณแม่มีหลักหน่วยแม่นๆก็มาจับใส่ คือแอดวิไลบอกนะครับ3ตัวนี้มักตัวใดคัดเอาเลยนะครับมา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน หลัก10ล่างแม่นๆนะครับของแม่เกสร ครับมื้อนี้ลงให้นะครับ ลงให้วันที่ มื้อนี้วันที่13นะครับ ลงให้วันที่13วันเสาร์ครับมื้อนี้วันหยุด น้องผู้ผามาหน้าน้ำอยากเมียแล้วอยากกลับแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ แอวแล้วง้อแง่แล้วอยากกลับบ้านแล้ว เฮ็ดหยังเนี่ยเอาสวัสดีครับ FC ก่อนลูกเร็ว สวัสดีครับ
ครับ
บ่ฝันบ่
บอก
ฮะ
บอก
เฮ็ดหยังนั่น
ไม่เคยบอก
ครับน้องผู้ผาเพิ่นมานํอยากกลับบ้านแล้วว่าซั่น มาอยู่บ้านสวนเปิดพัดลมฮ้อนนะครับ ครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับแนวทางหลัก10ล่างแม่นๆแม่เกสรครับ16กันยายน68นะครับก็คือมี689นะครับ689 3ตัว มักสอบตัวใดสามารถจัดได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า FC ทางช่องกันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ